การทำงานวิจัยเรานะคะก็ถูกถ่ายทอดลงไปในเพจต่างๆอยู่เสมอให้ผู้ที่สนใจในการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านน้ำของภาคชุมชนนะคะได้เรียนรู้ว่าห้วยวังฝายตุ้นที่น่าจะเป็นอีกโมเดลหนึ่งที่เหมาะสมกับพื้นที่ของจังหวัดน่านถ้าหากท่านเลือกนะคะแล้วก็อีกหลายๆโมเดลด้วยกันนะคะก็จะถูก ไปศึกษาตลอดทั้งปีงบประมาณ 2564 ตรงนี้ก็ต้องขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิไลพรจันชัยนะคะที่เป็นทีมงานวิจัยหลักของเราช่วยอธิบายซึ่งในวันนี้เรามีโอกาสดีที่มีตัวจริงเสียงจริงหลายท่านเข้ามาร่วมเวทีนี้ด้วยนะคะสำหรับโมเดลต่างๆของจังหวัดน่านเราค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะก็เรียนท่านรองผู้ว่านะคะขออนุญาตว่าจะเป็นด้านนี้ก่อนเนาะเพราะว่าอันนี้จะเป็นภาพรวมของโครงการวิจัยทั้งหมดนะคะว่าโครงการวิจัยของเราเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะมาหารูปแบบการบริหารจัดการน้ำที่อาศัยกลไกของการมีส่วนร่วม ของภาคประชาชนนะคะโดยที่ ประเด็นปัญหาเริ่มต้นตั้งต้นเนี่ยก็คือเราพบว่าจังหวัดน่านเนี่ย เป็นจังหวัดที่มีน้ำเยอะแต่ไม่ได้เก็บน้ำไว้โดยเฉพาะน้ำเพื่อการเกษตรนะคะ คือหน้าฝนเนี่ยเราก็จะปล่อยน้ำทิ้งไปทั้งหมดพอถึงหน้าแล้งประชาชนก็ไม่สามารถที่จะทำการเกษตรได้ นะก็เลยพยายามหารูปแบบในการที่จะบริหารจัดการทรัพยากรน้ำยังไง
ท่านลองไปชมใกล้ๆได้นะคะจะได้ดูไปด้วย
ซึ่งข้อจำกัดท่านได้รับทราบมาแล้วว่า ความพยายามของภาคประชาชนเนี่ย
อันนี้แม่กุลมาเอง
ต้องการที่จะ
ค่ะ
สร้างแหล่งน้ำขึ้นมานะคะแต่ว่ามันมีข้อจำกัดในเชิงพื้นที่
ก็น้ำพานก็เป็นจังหวัดเราอยู่แล้ว แล้วก็พระอาจารย์ก็ทำเรื่องท่องเที่ยวไปไกลแล้วนะคะ
อันนั้น ก็ทำให้
ของสันติสุข
ไม่สามารถที่จะทำแหล่งน้ำได้ด้วยตัวเอง
แล้วก็ ของคุณนายหน่องที่เป็นฝายมีชีวิตก็มาโดยตลอด
เราก็เลยมามองว่า เราจะมาลองถอดบทเรียนดูว่า
แต่มันก็เหมาะแต่ละบทไม่เหมือนกัน
มันมีกระบวนการ ตรงไหนบ้างหมู่บ้านไหนชุมชนไหนที่มีการบริหารจัดการน้ำแล้วพอที่จะเป็นต้นแบบ ให้กับพื้นที่อื่นๆได้โดยที่มีกรอบแนวคิดในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ย
ค่ะ แสดงว่าน่านเราทำทุกแบบ
ตั้งแต่เรื่องของเริ่มต้นที่การตัดสินใจร่วมกันวางแผนการทำงานร่วมกันลงถึงการลงมือปฏิบัติ ร่วมกันแล้วไปประเมินผลว่าสิ่งที่ ได้ลงมือปฏิบัติไปนั้นน่ะได้ผลสำลิดเป็นยังไงทุกคนได้รับประโยชน์ร่วมกันไหม นะคะอันนี้คือกรอบแนวคิดในเรื่องของการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในส่วนของการศึกษาเนี่ยเราก็จะมีกระบวนการในเรื่องของการเข้าไปถอดบทเรียนรูปแบบการบริหารจัดการน้ำต่างๆ
ก็จะมี
ซึ่งก็จะเกิดเวทีในการถอดบทเรียนเนี่ย
ทั้งหมดอยู่ตรงนั้นนะคะ
14 ครั้งในระดับชุมชนนะคะ2 ครั้งในระดับจังหวัด แล้วก็โชคดีนะคะที่หน่วยงานในระดับชาติแม้กระทั่งสนช.ทช.เนี่ย ก็มา ให้ความกรุณากับโครงการของเรานะคะ ทำให้เราได้ข้อสรุปในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยหลากหลายรูปแบบรวมถึง เข้าไปเป็น ส่วนหนึ่งของโซ่ข้อกลางที่จะประสานระหว่างหน่วยงานภาครัฐ กับภาคประชาชน
ของชุมชนไทย
นะคะ